ปัจจุบันนี้เราอยู่ที่หนังสือพิมพ์ข่าวสด สัมภาษณ์กันสดสด ข้างซ้ายผมก็นั่งเมาส์กันสดสด ด้านหน้าผมนุกนิกและนิวตี้ก็จำเนื้อกันแบบสดสด สมกับที่มาข่าวสดจริงๆครับ
That again instead, the future seems lost before. You even start to
ค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงข่าวสดแล้วนะคะ เราเพิ่งตื่น
Who can you turn to now?
พี่ยังไม่ ตื่นเลยค่ะ ที่พูดนี่เป็นไข่สันหลังต่ำทั้งนั้นเลยนะคะ สติทั้งหมดนั้น กำลังไปเข้าเฝ้าพระอินทร์หมดแล้วค่ะ
Now consciousness of how you can deal with this. You wanna run to any place far from here.
Academy Fantasia.
You believe and maybe your life will change. How do you see what you wanna be?
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่หนังสือพิมพ์แน่ แต่ อะไรนะคะ
แนวน่ะ
อะไรนะคะ แน่น่ะ Yeah, I said แน่น่ะ yeah <laughs> แต่ภารกิจของเรายังไม่จบค่ะ เดี๋ยวเราต้องไปต่อกันอีก ซึ่งอีกยาวไกลค่ะ
ยาวก็ เสียงนะเนี่ย
ก็ไปติดตามกันต่อ กับ True Moments Yeah, sir. See you. Bye. Bye.
เหมือนเก่า รู้ไหมใครแอบเหงา คิดถึงเธอ
ทนไม่ไหว ที่จะห้ามใจ
ครับตอนนี้นะครับพวกเราก็มาถึงที่ หนังสือพิมพ์เดลินิวแล้ว ซึ่งห่างจากสถานที่เกิดเหตุที่แล้ว <laughs> ไม่ถึง10 นาที เมื่อกี้กำลังจะนอนแต่ก็ยังไม่ได้นอนเลยนะครับ ก็เข้าไปข้างในดีกว่า
Down, I got it now. Ringo, can't you see that I'm cool as I am? Memories are mystic. I know you're twisted. Master plan.
โอเคครับ ตอนนี้เราเสร็จจากอาณาจักร Daily News แล้วนะครับ เรามาเจอกับพี่ๆสื่อนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราต้องรีบไปที่ต่อไปละ ตามมาดูแล้วกัน บ๊ายบาย
你有声响一下，遗忘将外。
จงปัดวอ อ่ะเกาหลีเกาหลี
เปลี่ยนไปบ้างเอาอะไร
อะไรก็ได้
ฝรั่งเศส
โปรตุเกส
บองไตรบองไตรบองเอ๋ย
ไม่เอาเลยไม่เอาเลยอะไรไม่เอาเลย ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ บ้านเล็กบ้านน้อยนะครับ ไม่ใช่นะครับ หนังสือพิมพ์บ้านเมืองนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะเข้ามาขอบคุณพี่ที่นี่นะครับ ที่เขาให้การสนับสนุนพวกเรามาตลอด 3 เดือน แล้วก็หลังจากนี้ไปก็คือเราอยากจะโปรโมทกับพี่ก็ต่อนะ เดี๋ยวมาดูกันกระซิบหน่อยเพราะว่าเขาทำงานกันอยู่ ดูกัน รู้สึกไงบ้างครับที่ได้มาที่หนังสือพิมพ์บ้านเมือง
ทำไมต้องเครียดขนาดนี้ครับ เรามาขอบคุณพี่ๆสื่อครับ
ขอบคุณมากครับ
ที่ เดี๋ยวก่อนดิ ขอนิ้วหน่อย
คนนิ้วอะไรครับ
จะสวมแหวนให้
เอา เล่นได้ไงเข้าตลอดเลยครับเพื่อนผมคนนี้
ล้อเล่น ครับเรามาขอบคุณสื่อครับที่พี่ๆที่เขาอุตส่าห์โปรโมทเรามาตลอด3 เดือนครับผมเราก็จะพูดไปแล้วเหรอ
พูดไปแล้ว ยังไงต่อดี
งั้นมีอะไรให้ผมพูดบ้างดีกว่า เหลืออะไรบ้างครับ
ที่เป็นคนตลกนะครับเนี่ย
แน่นอนครับ
ที่สุดท้ายนะครับ ที่สุดท้ายที่เรามาก็คือที่
คม ชัด
การทำงานหนักส่งผลกระทบต่อสมองของพวกเราแบบนี้แหละครับผม เป็นไงบ้างครับ เหนื่อยไหมครับกับการเดินทางมาทั้งวันเลย
ทั้งนั้นเลยก็เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วครับเหนื่อยหน่อย
แต่สู้ไหมครับ
กล้าตู้ครับ
น้องเห็ดเผาะครับ อ๋อน้องเห็ดเผาะอดพูดแล้วครับ คงต้องลากันแค่นี้นะครับกับ True Moment แล้วเดี๋ยวพบกันวันพรุ่งนี้ครับผม
บ๊ายบาย